สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำปลากระพงคั่วพริกเกลือ เมนูนี้ทำง่ายครับ รสชาติอร่อย ปลากรอบนอกนุ่มใน ทำตามได้ง่ายๆ พร้อมแล้วไปดูสิ่งที่ต้องเตรียมกันได้เลย ปลากระพงขาว 1 ตัวน้ำหนัก 700 กรัม อันนี้แจ็คขอดเกล็ดควักไส้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมเอาเหงือกออกด้วยนะครับ กระเทียมจีนสับ 40 กรัม หรือประมาณ 18 กลีบ พริกแดงจินดาซอย 20 เม็ด ต้นหอมซอย 5 ต้น เกลือป่น 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาครึ่ง พริกไทยป่นครึ่งช้อนชา แป้งทอดกรอบ 5 ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนแรกให้เราแล่เนื้อปลาออกมาก่อนครับ พอแล่เนื้อปลาเสร็จแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นๆครับ แล้วนำแป้งทอดกรอบมาคลุกเคล้ากับเนื้อปลา แค่นี้ก็พอครับ และอย่าลืมคลุกเคล้ากับก้างปลาด้วย พอได้แบบนี้แล้วก็นำไปทอดได้เลยครับ ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเยอะๆ จุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำมันร้อนแล้วนำก้างปลาลงทอดก่อนครับ ให้เราทอดทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา 5 นาทีไม่ต้องไปกวนเขานะครับ พอครบ 5 นาทีแล้วก็พลิกกลับด้านครับ ให้เราทอดด้านนี้ต่ออีก 3 นาที ครบ 3 นาทีแล้วก็ตักขึ้นครับ นำไปพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วนำเนื้อปลามาทอดต่อเลยครับ ให้เราทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเนื้อปลาของเราจะเหลืองกรอบ ผ่านไป 5 นาทีเนื้อปลาเหลืองกรอบแล้วนะครับ ตักขึ้นได้เลย นี่ครับ นำไปพักให้สะเด็ดน้ำมัน พอเราทอดปลาเสร็จแล้วก็มาตั้งกระทะคั่วพริกเกลือได้เลยครับ จุดไฟใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย พอน้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมสับลงไป เจียวให้มีกลิ่นหอมครับ พอกระเทียมของเราเริ่มเหลืองและมีกลิ่นหอมขึ้นมาแบบนี้ ใส่เนื้อปลาทอดลงไปได้เลยครับ ปรุงรสด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตามด้วยพริกจินดาแดงซอย พอพริกเริ่มสลดให้เราใส่ต้นหอมซอยลงไป ตามด้วยพริกไทยป่น คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปิดแก๊สได้เลย นำไปใส่จานครับ แต่งหน้าด้วยต้นหอมซอยอีกเล็กน้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลากระพงคั่วพริกเกลือ หน้าตาสีสันน่าทานมากๆเลยนะครับ ไปชิมกันครับ นี่ครับ ไป อร่อยครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้ทำง่ายมากๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ